ก่อนที่จะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานเม็ดผักนำกันเด้อจ้า ผักกาดขาวนะคะ นี่จ้ะ เราจะหว่านเป็นพันธุ์ก่อนเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นใบก้ามปูที่เราหมักไว้นะคะ นี่มันโรยหน้าแปลง ที่เราได้เพาะเมล็ดลงไปเมื่อกี้นะคะ ขุดแปลงผักไว้ค่ะ ที่ยังไม่ลงมีอยู่3แปลงนะคะ เดี๋ยวรอเมล็ดพันธุ์ที่เราเพาะไปมันโต เราก็จะแยกไปปลูก3แปลงนั่นนะคะ พืชผักที่เราปลูกอะค่ะ งามอะค่ะ ต้นมะละกอ เราปลูกใส่ถุงปุ๋ยนะคะ หรือกระสอบ ใบมะกรูดค่ะ นี่จะเป็นต้นพริกนะคะ อันนี้มะละกอ อีกต้นนะคะ มะนาวเราเริ่มดกแล้วนะคะ พี่สาวแนะนำมาให้เอากระทิงเอาM100กับผงชูรสนะคะ ใส่ เดี๋ยวเรารอดูความเจริญเติบโตหรือว่าเขาจะออกลูกเยอะไหมคะ รอดูอีกสักเดือนหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นลูกออกเยอะแล้วนะคะ จากที่แต่ก่อนมี10กว่าลูกอะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีออกดอกออกผลบ้าง เสียงสาวๆหัวเราะในบ้านค่ะ อันนี้จะเป็นมันแก้ว หรือมันฝรั่งบ้านเราหรือมันแก้วบ้านเราอะค่ะ
No. Okay.
ปลูกไว้ไวเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม เริ่มงามแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นผักหวานบ้านนะคะ อีกกี่เดือนท่านผู้ชมเราจะได้กินมันเนี่ยค่ะ มันแก้วที่เราปลูกไว้เนี่ย อีกนานไหมคะ อันนี้จะเป็นต้นบวบค่ะ บวบทำรางไว้ขึ้นรางไว้ค่ะ ขึ้นรางไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอเขาโตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพืชผักสวนครัวเราเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม บองเพชร อันนี้พ่อปลูกอะไรนะพ่อ อันนี้ฟักทองนะคะท่านผู้ชมจ๋า รอขึ้นรางอะค่ะ ส่วนมากพืชผักสวนครัว พ่อบ้านเราจะปลูกนะคะ เพราะว่าเวลาเขาปลูกพืชผักสวนครัวงามมากเลย นี่จะเป็นต้นคะน้าเม็กซิโกนะคะ หรือต้นผงชูรสค่ะ งามงามค่ะท่านผู้ชมจ๋า ดูยอดเขาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปผัดนะคะ วันไหนให้ดูก่อน ผัดใส่หมูใส่ไก่ก็อร่อยค่ะ ต้มใส่มาม่าก็อร่อยนะคะ งามมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมจ๋า เราปลูกไว้เยอะนะคะ ข้างบ้านเนี่ยค่ะ งามมากเลยค่ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆเลย นี่ค่ะ ยอดใหญ่ๆเลยค่ะท่านผู้ชม เก็บใส่ต้มมาม่าอร่อยอร่อยเลยจ้ะ ยอดใหญ่มากเลย เดี๋ยวรอให้เขายาวกว่านี้สักหน่อย ต้นผงชูรสนะคะ นี่มะนาวของเรา ลูกมะนาวเราใหญ่ กาแฟอยู่ตรงนั้นไงพ่อ เนี่ยค่ะมะนาว ต้นมะนาวของเรา นั่นนะคะ เขาทำสวนครัวอยู่ วันหยุดนะคะ เราก็ทำแปลงเกษตรกัน เราเดินไปดูอีกนะคะ ฟักทองอีกส่วนหนึ่งด้านหลัง อันนี้เลี้ยงปลานะคะ ท่านผู้ชมจ้ะ ขึ้นได้ไหม <laughs> อันนี้เราเลี้ยงปลานะคะ บนบ่อเราเลี้ยงปลานะคะ เดี๋ยวรอปลาโต นี่ค่ะ เราเลี้ยงปลานะคะ มันลึกมากเลยค่ะ พ่อบ้านเราเลี้ยงปลานิลนะคะ วันนี้แม่บ้านเสียงลุยการถ่ายคลิปนะคะ วันนี้ ขึ้นบันไดนะคะ วันนี้ท่านผู้ชม อ่างใหญ่มากเลยค่ะ ดูค่ะท่านผู้ชม มีสองอ่างนะคะ อันนี้จะเป็นปุ๋ยที่เขาหมักไว้ หญ้าพวกหญ้าแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ฟักทอง เขาปลูกใส่อ่างนะคะ เดี๋ยวเวลาเขาโตเขาก็จะเลื้อยขึ้น เลื้อยขึ้นไปตามนี่เลยค่ะ รางที่เขาทำไว้ อันนี้ก็ฟักทองค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกใส่อ่างไว้ เขาเพาะไม่นานค่ะ เขาขึ้นแล้ว มือเขาเย็น เนี่ยค่ะ นั่นนะคะ ปุ๋ยหมัก เป็นใบไม้หญ้าแห้งอะไรนะคะ หมักไว้ข้างๆบ้าน ไปค่ะท่านผู้ชม เราเดินต่อ นี่ก็ชวนชมต้นใหญ่ของเรานะคะ กล้วยเราเหลือสองเครือ เครือใหญ่ๆมันหักลงมาค่ะ ที่เราทำกล้วยแดดเดียวนะคะ นี่ผักสวนครัวหลังบ้านเรา ตะไคร้ก็เริ่มงามแล้วค่ะ ใบมะกรูดเรามีหลายต้นนะคะ มะเขือ นี่ก็ออกดอกแล้วค่ะท่านผู้ชมจ๋า ใบยะนางของเราก็งามละ ผักเริ่มงามแล้วล่ะค่ะ พ่อหมักเองใช่ไหม หมัก